ทุกคนคิดว่าตอนนี้มันตอนเช้าหรือตอนกลางคืนวะ อืมคืออันนี้ผมไม่ได้ออกไปดูนะเว้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนเช้า เพราะว่าตรงนั่นแหละมันสว่าง โอ้โห ความแม่นนี้ท่านได้แต่ได้มาไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมเริ่มอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดโหมดยากที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยปรสิตยาซึ่งหลังจากที่เราลง part แรกไปนะครับมันมีน้องคนหนึ่งเว้ยคือมันคอมเมนต์มาว่าพี่เวฟครับเนี่ยปรสิต ก็กูไม่ได้ออกไปหาไงจะออกไปหามาทำไมกูถามหน่อยเหมือน เหมือน <laughs> คือเข้าใจว่าคือปรสิตมันจะฆ่าเราเว้ยเออถ้าเกิดว่าอยากให้วิ่งหาปรสิตมันวิ่งหาได้เว้ยแต่ มึงจะไปหามาทำไมไม่เจอเลยดีแล้วเออกูก็งงใจโอเคมาเดี๋ยวใน part นี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านและแหล่งที่อยู่ของเราให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งใน part part นี้กันซึ่งหลักของการสร้างบ้านของเราผมรู้สึกว่า drop สิ drop เออหลักในการสร้างบ้านของเราเนี่ยครับผมพี่เวฟเนี่ยจะใช้เป็นรั้วล้อมรอบไว้นะครับซึ่งรั้วเนี่ยผมจะสร้างประมาณสักสามชั้นเออคือกะว่าจะสร้างรั้วแบบว่าสักสามชั้นแต่ว่าทำไมต้องสร้างไว้เยอะขนาดนั้นรู้สึกปลอดภัย <laughs> เออกูรู้สึกปลอดภัยเพราะถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในนี้ไม่ได้ไปอยู่ในถ้ำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆอัปเกรดแล้วก็พัฒนาไปเนาะเออคือแบบจะไม่จะไม่รีบร้อนอะไรประมาณนั้นโอเคมาเดี๋ยวเรามากะระยะของบ้านเราดีกว่าทุกคนซึ่งระยะของบ้านเนี่ยผมว่าผมจะเอาใกล้ๆบริเวณนี้ไม่ห่างมากก่อนละกันเนาะโดยที่เราจะวางแบบนี้นะแล้วก็พี่เว้นเนี่ยจะเว้นไว้ประมาณสักห้าบล็อกละกันนะฮะประมาณนี้ ก็ห้าบล็อกโอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาวัดดูก่อนว่าเขตพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะเอาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เราจะเอาเป็นพื้นที่จะไหนบ้างอ่านี่ห้าปะห้าโอเคอ่ะเดี๋ยวลองวางดูก่อนสิว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่าเรียบร้อยแล้วทุกคนซึ่งพี่เวฟเนี่ยได้ทำเอาไว้ประมาณใหญ่พอปะ <laughs> คือตอนนี้มันอาจจะดูไม่ใหญ่แล้วทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมัน มันอัปเกรดได้ไงเออมันอาจจะยังดูแบบว่ากระต้อยหนึ่งก็จะมีเสาตรงนู้นใช่ไหมแล้วก็เสาอ้อมมาตรงนี้นิดหน่อยนะแต่กูรู้สึกว่าตอนที่กูทำอยู่ไอ้ต้นนี้เกะกะชีบหายมึงจะโผล่มาทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเอาทุบออกไป มากลายมาเป็น item ไม่ค่าซะด้วยดิ drop มันออกมา drop เออเรียบร้อยอันนี้คือ my ox ซึ่งระดับต่อไปเนี่ยผมถามว่าเอาวิเวลแล้ววิเวลจะทำยังไงต่อเราจะเอารั้วมาใส่เว้ยเออระบบการทำไมกูไม่ทำข้างบนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายไม้จากข้างข้างล่างไปอยู่ข้างบนก็ได้นะเออเนี่ยผมเอาไว้ในกล่องนี่ มันคือประชากรไม้ที่เราฟาร์มเอาไว้ทุกคนแล้วก็มีฐานด้วยเออกูมีเหล็กแล้วนี่หว่าลืมอ่ะโธ่ลืมไปเลยว่าเรามีเหล็กแล้วอ่ะเรา craft เป็นขวานแล้วก็ pickaxe ทิ้งไว้ด้วยแล้วกันเนาะมันน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยเราได้เยอะมากแล้วเนาะไอ้ pickaxe กับขวานเหล็กใช่เพราะมันสามารถขุด diamond เออแล้วก็เวอร์ชันนี้เหมือนจะหา diamond ง่ายด้วยนะ กูจะเอา diamond ทั้งตัวเลยให้ตายเถอะโอเคมาเดี๋ยวเรามา craft โต๊ะ craft ทิ้งไว้ดีกว่าซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ชิบหายแล้วทุกคนพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นแล้วมันก็จะลงตึ๊ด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 เรียบร้อยกูตายเดี๋ยวนะเราต้องรีบทำก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ให้ตายเถอะเดี๋ยวนะมันจะพอวะแบมสามกองนี่คือเวฟจะวางไว้แบบนี้เลยเว้ยแต่ว่าความสูงเนี่ยผมจะ อ๋อ <laughs> ตกใจกูกูก็ว่าอยู่อะไรมันมาชนหน้าวะคือผมจะทำอันนี้เนี่ยเอาไว้ประมาณสามชั้นเนี่ยก็คือว่าต่อเพิ่มความสูงขึ้นไปเนี่ยสามบล็อกเออถามว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเป็นสามบล็อกเพราะว่าบล็อกเดียวมันก็กั้น monster ได้แล้วนะครับคือเข้าใจคำว่ามันเล่นแบบ แบบมันคนเดียวไหมเออมันวังเวงใช่มันวังเวงมากเอา What เอ้าวันนี้วางได้เฉยเลย อะไรมึงเนี่ย โอ้โธ่จะบักก็บักจากซี่เลยนี่ถูกไปเกะกะมากอันนี้ยัดไปฮะนี่แหละคือสภาพบ้านของเราตอนนี้มันอาจจะดูโง่ไปหน่อยนะฮะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องดูดีกว่านี้แน่นอนใช่เพราะตอนนี้เนี่ยเราสร้างพอให้เราอยู่ได้ก็พอแล้วนี่อันนี้คือทางทางเข้าหลงควรที่จะเป็นแบบนี้ไหมเดี๋ยวนะโดดขึ้นมาดินี่แล้วเราก็จะใส่ขึ้นมาสองบล็อกนี่ไง เออนี่แหละเราจะทำแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเพิ่มความดูเด็มันมันสูงมากเลยนะเว้ยมันเพิ่มความแบบกูปลอดภัยอะประมาณนั้นอะเออมันรู้สึกว่าเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวใส่ไม้ก่อนฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอาไม้หมดเอา หมดซะงั้นสงสัยต้องคราฟเพิ่มแล้วแล้วมันก็เสร็จแล้วนะทุกคนนะผมหวังว่ามันจะไม่มีตัวอะไรแบบว่าปีนขึ้นมาได้ใช่ไหม <laughs> กูกลัวตัวที่มันปีนได้อะมันมีไหมแบบปีนอยู่ๆแล้วปีนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่น่ามีหรอกมั้งเนาะไอตัวที่ปีนได้ผมว่ามันไม่น่ามีเดี๋ยวนะ ทำไมว่าใช้ หรือว่าใช้ขวานมัน what ใช้ขวานสามารถตัดอันนี้ได้เร็วขึ้นเหรอ ใช่แหละอ๋อเราใช้มือใช้มือเช้าเวอร์ชันนี้เหมือนจะใช้ขวานเร็วขึ้นนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาใส่ประตูดีกว่าซึ่ง ประตู <laughs> กูจะต้องมาทำหน่วย security ป้องกันทุกคนใช่เราจะต้องมาทำแบบว่าเป็นประตูสองชั้นใช่เราจะต้องมาสร้างเป็นประตูสองชั้นเพราะว่าอะไรไม้กูเหลือไงโอเคมาเราจะคราฟเป็นประตูสองชั้นเนี้ยเราจะ สร้างมาแบบนี้ไหน แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเราสร้างไว้แบบนี้แล้วก็ต่อขึ้นมาเลยนี่ไง นี่ไงตรงนี้ดูได้ฮะส่องได้แต่ว่าเราจะกั้นด้วย ไม้ แล้วจากนั้นเราก็จะคราฟประตูเดี๋ยวนะประตูเหมือนกับเรามีอยู่ใต้บ้านบอกว่า จำได้ว่าประตูโอ้โหบรรยากาศ เอาแล้วทุกคนมันเริ่มมาแล้วเดี๋ยวนะ ขอหน่อยอย่าเพิ่งมืดขอประตูไปใส่ก่อนอย่าเพิ่งมืดประตูประตูอยู่ไหนประตูประตูอยู่นี่โอเคมีอะไรเพิ่มเติมต้นโอ๊กต้นโอ๊กขอหน่อยมีดาบดาบขอหน่อยโอเคไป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 เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่นานกว่านี้เราตายแน่นอนเอออ่าอ่าอ่าพวกเอ็งลี่อาจจะฆ่าข้าไม่ให้ฆ่าข้าได้ง่ายๆหรอกไอ้สองเรียบร้อยทุกคนเราจะเอา เอ่อชิบหายมันก็ต้องค้าประตูเพิ่มอยู่ดีป่าวะว่าประตูต้องมาใส่ตรงนี้นี่ว่ะเออแบบ เดี๋ยวนะดูโอ้โหชิบหายแล้ว บรรยากาศเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เอาเป็นอ่านี่ก็ได้นี่ก็ได้ นี่นี่นี่ เออเนี่ยเป็นนี้ก็ได้นี่ว่าปิดข้างบนเรียบร้อยแค่นี้โคตรดูปลอดภัย นี่ไงแล้วข้างในเราก็แค่ปักท็อตให้เต็มเพื่อไม่ให้มี monster หรือตัวอะไรเกิดผมหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรที่มันโหดไปมากกว่านั้นแล้วนะทุกคนนะหวังว่าจะเจอแค่ซอมบี้นะในค่ำคืนนี้ <laughs> ดูดิบรรยากาศ <laughs> ป่าใหญ่ กับกูไม่เป็นไรเราอยู่เราอยู่แบบ <laughs> ปลอดภัยแล้วทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาท็อตเออเอามาตรงนี้รู้สึกว่ามุมนี้มืดอ่ะเนี่ยตรงนี้มันมืดอ่ะมันมีวิธีทำให้มันสว่างกว่านี้มั้งวะเดี๋ยวนะผมว่าเราสามารถไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคราฟนี่ได้ทุกคนอ่าพลั่ว อ่ะคือถามว่าพี่เวฟครับแล้วแบบนี้เนี่ยพี่เวฟจะเลี้ยงสัตว์ตรงไหนเราจะเลี้ยงสัตว์ในนี้ก่อนไว้ทุกคน อ่าเดี๋ยวบ้านเราสร้างไว้มุมนี้ก็ได้ส่วนเหมืองเนี่ยผมคิดว่าเราเอาไว้มุมนี้ดีกว่า เนาะน่าจะเป็นมุมที่ไกลไม่น่าจะได้ทำอะไรแล้วมั้งมุมเนี้ย เออเราจะขุดอันนี้นะครับผมมุ่งหน้าลงไปเรื่อยๆแล้วเอาหิน แล้วก็เจอถ่านว้าวโอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะได้นี่แล้วอะ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะตอนแรกคิดว่าจะได้เอาไม้ไปเผาแล้วอะเออนี่มีถ่านอยู่ใกล้ๆฮะมันจะเพิ่มความสว่างไสวให้กับบ้านเรา จุ๊บอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ใส่กัน โอ้โหเสียงมาแล้วจุ๊บเดี๋ยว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  อะไร อะไรฮอปละฮอป กูอยู่ข้างในฮอปละฮอปละฮอปเอ้ยผมอยากดูข้างนอกว่ะเออกูอยากทำดูข้างนอกเออทำไงวะเอาเอาประมาณนี้อ่า เราอยากทำดูข้างนอกอ่า นี่แหละสามารถปีนแบบดูข้างนอกได้อะไรอย่างงี้ไงอ่านี่ครับมาเลยฮะแผ่นไม้แล้วก็จะเป็นบันไดอ่ะอันนี้คราฟมาเผื่อเลยมันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกตรงเนี้ย อ่ามานี่คือหอประภาคารดูข้างนอกบ้านของเรา เราจะวางไว้แบบนี้ ป๊าบแล้วก็ตรงนี้อีกป๊าบโอเคเรียบร้อยฮะแล้วก็ตามด้วยแผ่นสแลบอืม อุ้ย ข้างนอกมันก็ดูไม่มีอะไรนะมันดูแบบอยู่รอดปลอดภัยอย่าบอกว่ามึงปรับอ๋อ hardcore อยู่ตกใจนึกว่ามันจะปรับไปโหมดแบบธรรมดาผมกลัวมันจะปรับเป็นโหมดธรรมดาเองอ่ะอันนี้มาแล้วก็ใส่อันนี้ฮะเอาเป็นไม้เข้าไว้แล้วก็ที่กั้นไหมที่กั้นแล้วก็เป็นนี้ก็ได้มั้งอ่ะอันนี้เพราะว่าป้องกันเราล่วงลงไป อันน่าแค่นี้ก็เรียบ อะไรมันน่า โอ้ยเอาแล้ว แต่ในค่ำคืนนี้มันไม่มีอะไรนะเว็บ ทุกคน อย่าบอกนะว่านั่นคือสิ่งที่ผมคิด ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ากูตกลงไปแล้วกูวิ่งเข้าไม่ทันนะทุกคน เราจะตาย ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ เราเป็นตัว โอ้โห โดดไม่ได้ใช่ไหม โดดไม่ได้ก็บ้าแล้วมึงเอ้ยเดี๋ยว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 มึงโดดไม่ได้มันก็จริงอยู่แต่มึงปีนได้ยังไงวะน่ะ อุ้ย มีมารยาทโอ้ สงสัยกลัวกูจะวิ่งหนีก็เลยออกไปตั้งหลักก่อน What เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เชื่อสายตาตัวเองเดี๋ยวนะอันนั้นอะไรอ่ะไม่มีอะไรใช่ไหม อะไรวะน่ะ โอ้นี่ไง กูไม่อยากจะนึกถึงเลยเดี๋ยวนะเราเราปีนไม่ได้เหมือนมันอ่ะ มันปาไม่ทะลุอ่ะเดี๋ยวนะเราจะทำยังไงไอ้ตัวข้างหน้าบ้านเราดีทุกคน อืมอืม ชิบหายชิบ เอ้าอย่าบอกเฮ้ยตัวเมื่อกี้ตายเดี๋ยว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 ไอ้แมงมุมตายแล้วโอ้โธ่ มึงเจอบุมแมลงมึงเจอบุมแมลงกูแน่ไอ้ผีบ้ามานี่ดิมานี่ดิบุมแมลงกูมีบุมแมลง เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้สูงไปว่ะ บูมแมลงเออ บูมแมลงกูมีเอาไม่โดดเอาเอาหายหายบุมบุมเอา บุมแมลงเอาโชว์มันยังไม่ตายเลยลูกอยู่ไหนอะ บุม บุมแมลง ฮัลโหล เอา เอาบุมแมลงกูหาย What หายไปได้ยังไงอะสวัสดีซอมบี้มันทุบผ่านนี่ไม่ได้ทุกคน ถ้าข้ามจะเกิดอืม ตายอ๋อโธ่ ดูว่าจะมีอะไร drop ดีๆที่ไหนได้ไม่มีอะไรเลยโอ้โหเสียเวลามากไปทุกคนเดี๋ยวเราลงเหมืองหาแร่เหล็กดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราขาดทรัพยากรอย่างเช่นเหล็กมากๆเพราะว่าเหล็กเนี่ยเราควรที่จะต้องเอาไปทำเป็นแบบ ชุดเกราะอ่า เหล็กควรที่จะไปเป็นชุดเกราะเพราะฉะนั้นเราต้องหาเหมืองแล้วก็หาเหล็กก่อนขุดต่อไปครับผมทุกคนนะฮะเหมือนผมจะได้ยินเสียงแบบ มันต้องมีอะไรแน่ๆครับอุ้ยตกใจนึกว่า อุ้ยตกใจนึกว่าคุณเจอเนี่ยมันเริ่มหลอนขึ้นแล้ว มันเริ่มหลอนขึ้นแล้วอะไร ไม่มีตัวอะไรเดินลงมาน่ะ ไม่มีใช่ไหม นี่ถ้าช็อตนี้นี่มีตัวอะไรเดินลงมานี่กูกรีดการ์ดเลยนะบอกให้ มันดูน่ากลัวจังวะไอ้จิ๊บฝ่ายเอ้ยผมรู้สึกว่ามันดูน่ากลัวจังวะดูดิข้างนอกมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนนี้เรากำลังขุดไปโดยที่ไม่มีเป้าหมาย เมื่อกี้มันมีเสียงแมงมุมอยู่ไม่ใช่วะ สงสัยหูจะฝาด ใช่ไหมสงสัยหูผมจะฝาด อุ้ยน่ากลัวขุดต่อไปเราจะขุดไปถึงนู่นอะ Y Y สิบสามใช่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า pickaxe น่าจะพังก่อน เย้ย เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันมีเสียงอะไรวะทุกคน ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม กูกำลังตั้งใจขุดได้ยินเดี๋ยวนะ pickaxe จะพัง เดี๋ยวมันคือเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวนะครับมันเป็นนี่ดิขั้นบันไดอ่านี่นะครับผมประโยชน์ของเวลาเราขุดแล้วแบบเราปล่อยหัวไว้เยอะเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ในการวางไอ้นี่แบบอืมเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยว มืดไปเดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาเกิดไม่เอาโอ้โหตอนนี้เช้าเลยด้วยอ่ะต่อนี้ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวผมว่านะเว้ยทุกคนเราจะต้องมาคราฟเป็นเตาเผาฮะโอเคแล้วก็ยัดอันนี้เข้าไปตามด้วยอันนี้เลยเอาแล้วหัวฟักทองมายังไงวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ผมว่าเราต้องคราฟเจ้า หีบขึ้นมาเพิ่มด้วยใช่เพราะว่าตอนนี้บ้านเราไม่มีหีบอ่ะคราฟขึ้นมาสองอัน วาง เรียบร้อย <laughs> เก็บเข้าไปเลยตายเดอะซาร่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็ บรรยากาศเป็นใจบ่งบอกถึงคำว่าไปลงเหมืองต่อทเวฟเพราะว่าข้างบนมันฝนตก แม้ทำไมสภาพอากาศมันเป็นใจอะไรเบอร์นี้แต่ว่าเราก็ยังจะไม่ไปนะแต่ขอปลูกข้าวไว้ก่อน นี่ตรงนี้เราปลูกข้าวได้ นี่ตรงนี้เราปลูกข้าวได้เราจะเอาตรงนี้เนี่ยทำเป็นเอาอันนี้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวขอทุบดิ วางปุ๊บ อ๋อต้องอันนี้ก่อนด้วย อ่ะตรงนี้เนี่ยผมข้าวเดี๋ยววีว่าจะลองปลูกไว้ล่อไอ้พวกแพะพวกแกะเอาไว้แล้วกันเนาะเออไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ออกมาเป็นจะไดโอเคอันนี้เอาไม้มาด้วยนี้หน่อย แล้วก็คราฟเป็น pickaxe แล้วมีถ่านไหมนี่ไงถ่านอันนี้คือแร่ที่ผมหาเจอระหว่างทางนะปาได้เวลาลงเหมืองต่อข้างล่างเดี๋ยวตรงนี้ <laughs> ตรงนี้หัวมันชนไปอ่ะเออนี่แหละฮะประโยชน์ของการที่เราได้ขุดหัวให้เราสูงๆเราก็จะสามารถวิ่งลงและขึ้นได้อย่างสะดวกสบายแต่ตอนเมื่อกี้กูสงสัยแค่ว่า ระเบิด มาจากไหน ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ได้ยินเสียงค้างคาว ความหวังอยู่ไม่ไกลแล้วทุกคน เรากำลังจะรอด เสียงจากไหนวะ โอ้ ตรงนี้เลย แน่ๆบนหัวเลยด้วย อย่าร้องอย่างนี้สิลูก ใจเขา <laughs> มันนานถึงจังวะ อู้ซอมบี้ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง monster ธรรมดาหลายตัวอยู่ด้วยกัน เสียงอยู่ไหนวะบนหัววะเนี่ย มันอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่า เสียงพวกนี้บ่งบอกถึงคำว่า มึงอย่าขุดขึ้นมานะเวฟมึงอย่าขุดมานะเวฟเหมือนกับมีซอมบี้หรือว่า อ่า อือ อือ เหมือนเหมือนกับ กูว่าละดูว่า ว่า เดี๋ยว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  อะไร มีเสียงเปิดประตูด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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  เวฟเวฟเดี๋ยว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 ผมว่าเราต้องบล็อกไว้ในมือด้วย ไว้ปิดหนี มีอะไรป่ะ เสียง monster เยอะมากเลยทุกคน อุ้ยฝั่งนู้นไม่มี โอเคอันนี้อะไรอ่ะนี่ของกิน ใช่ อ๋อมันเป็นเหมืองแบบนี้นี่เองทุกคน มันเลยทำให้เราตอนแรกนึกว่า spawner นี่ไง เอ้ยแต่ข้อดีของเหมืองนี้มันก็ยังมีอยู่เห็นป้ามันมีเหล็กให้เราด้วยเนี่ยเราจะเหล็กทำบ้าน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะ มีมีซอมบี้ธรรมดาใช่ไหม อุ้ย ตกกระจายหมดเลยไอ้บ้าไม่ต้องมาเดินหาเลยนี่ตาย เด็กอายุสิบแปดปีควรได้รับคำไม่ใช่ดิเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับอ๋อ ผมคิดออกแล้ว ทุกคนจำหอคอยบ้านหลังนั้นได้ไหม ผมว่ามันคือสถานที่ตรงนี้แน่เลย ใช่ ว่าใช่ ใช่ทุกคน ว้าวประสิทธิภาพอันนี้ก็ประสิทธิภาพเดี๋ยวนะกูไม่ได้แปลไทยนะ โอ้โหมีอาหารได้ด้วยโอเค อันนี้อะไรไม่รู้นะเราไม่เก็บฮะอันนี้มาอ่าหนังสือเก็บไว้ฮะเผื่อเราทำที่ entrance ฝั่งนี้เหมือนจะ มีทางอันนี้ขึ้นไปใช่ไหมโอเคเราจะยังไม่ไปเราจะสำรวจฝั่งนี้ก่อน ข้างหน้ากูก็อยากไปอะแต่ตรงนี้ก็อยากไปด้วยอะ อุ้ยนี่ไงตรงนี้มีเหมือนเป็นชั้นหนังสือน่าจะเอาไว้เก็บอ่าเอาไว้เก็บนะนะเอาไว้เก็บไว้ไอ้นี่ทำที่ entrance ได้โอเค เดี๋ยวดูซิ ได้เป็นอ่าอะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออก <laughs> อันนี้เอามาเผื่อได้ทำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูก จำเป็นแล้วก็ redstone ตรงนี้ก็จำเป็นแต่อย่าพึ่ง ใช่ไหม ไม่มีอะไรนะกูขอร้องโอเคยังไม่มีอะไร <gasps> ทำไมมันดูวังเวงไปหมดเลยวะ <laughs> โอเคตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีเหมืองอะเหมืองนี้น่าลงไปมากฮะแต่ว่าเรายังจะไม่ลงไปเนี่ยมันมีนี่ด้วยอ่ะ นี่ไงชั้นหนังสือฮะ โอเคชั้นหนังสือมี แต่ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าไอ้เดี๋ยวอันนี้ มันฝรั่งใช่ปะ สาธุกูขอให้ใช่ แครอทเดี๋ยวไปเอาที่หมู่บ้านก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่หมู่บ้านก็ได้โอเคมาอันนี้นะทางสุดท้ายมันมีอีกเปล่าวะ โอ้โหน้ำทะลักเข้ามาตรงนี้ด้วยเดี๋ยวปิดปิดกัน โอเคเราปิดแล้ว มึงก็อย่ามาโผล่ฝั่งนี้อีกเนาะ ฮึบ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 กูไล่ไล่ปิดไล่ปิดเว็บมึงต้องปิดให้ได้โอเคเรียบร้อยฮะเราปิดได้แล้ว โอเคตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ในน้ำตรงนี้ไม่มีอะไรฮะรู้สึกว่าปลอดภัยดีเดินตรงมาอีกนิดจ้าเอทางตัน รู้สึกโล่งไปอีกระดับไปผมว่าเรากลับขึ้นไปดีกว่าหากทุกคนสงสัยแล้วก็ว่าผมกลับขึ้นมาทำไมใช่เราจะกลับขึ้นมาปลูกข้าวว้าวเฮ้ยมันเก็บให้เองว่ะ อันน่า ถามว่าเรากลับขึ้นมาเอาข้าวทำไมนะครับเราจะลองไป ไป ไปล่อแพะ อ่ะเพราะว่าแพะนี่น่าจะให้สัตว์ที่ให้เนื้อเยอะที่สุดแล้วนะครับซึ่งฝั่งนู้นมีแพะหนึ่งตัวแล้วเราจะมาลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าเราเอาข้าวไปล่อไปล่อ ไอ้ <laughs> เหี้ยสำเนียงกูเอา ข้าวไปล่อแพะเนี่ยจะมาหรือเปล่า โอเคสรุปน้องแพะเราเขากินไอ้นี่ว่า เขากินข้าวแต่ตอนนี้ผมสงสัยอยู่ข้อหนึ่งกูฆ่าไปหมดแล้วเหรอ ไม่นะเวฟตรงนู้นอะไรอะจิ้งจอก ไม่นะ เวฟ มึงฆ่าแพะไปหมดเลยมึงล่อแพะหมดเลยมั้ยเนี่ย ไม่นะทุกคน แพะอยู่ไหนลูกพ่อจะหาเองเฮ้ยอย่าบอกนะว่าแพะหมดแล้วว่ะเกินมันไม่น่าจะหมดหรอกมั้งมันน่าจะอยู่บริเวณนี้น่าจะมีเยอะทุกคน แพะโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ โอ้มานี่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 เดี๋ยวเราจับอ้าวสองตัวเลยโอเคเยี่ยมโอ้โหตกกระจายนึกว่าแพ้จะไม่ได้แล้ว โอ้โหตามตามอย่างว่องเลยวะ <laughs> สงสัยหิวแบบหิวจะจัดหิวจะจัดเชิญจ้าเชิญเชิญมาเลยจ้าเดินเข้ามาสิจ้า เดินเข้ามาทีละตัวสิพวกแพ้โง่เข้าไปเร็วเอออีกตัวด้วยไปเข้าไปตามเพื่อนเลยตามเพื่อนดันดันเออเรียบร้อยปิดประตู <laughs> แค่นี้เราก็มีแพะของเราอยู่สองตัวน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยให้เราอ่ามีอาหารกินได้ตลอดนะทุกคนเราจะต้องทำคอกเขาด้วยส่วนพวกนี้เก็บไว้ก่อนเพราะเราน่าจะยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้อ่าอันนี้ได้มาแล้วครับเป็นชุดเกราะเพื่อความปลอดภัย อ่าโอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเวียขอไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมเจอใหม่ใน part หน้านะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเวียจะทำการผสมพันธุ์แกะเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะขุดลงเหมืองรอนะครับเพราะว่าเหมืองเนี่ยผมตั้งใจให้จะขุดอยู่ที่ Y สิบสาม เนาะก็คือว่าเราต้องการไป Y นั้นเพื่อที่จะไปเอา diamond อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ diamond เนี่ยเจอ lapis แล้วคือถ้าเกิดว่าเราได้ diamond เนี่ยเราจะสามารถทำที่ enchant ได้เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบที่ enchant ที่สุดแล้วอ่าเพราะฉะนั้นเราจะลงไปที่ Y สิบสาม กันโอเคขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วลาก่อนเดี๋ยวเขาขุดไว้รอแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็จะมาเออจะได้แบบ part หน้าจะได้แบบไม่ต้องมานั่งขุดอะไรแบบนี้แล้วเออนั่นแหละ